เออสาธุเด้อแม่เอ้ยคนเจ้าซุ่ม บ้านเรา ละ อยากรอนะบ้านหมู่เจ้ เอาแนวไปก็เห็นคือไข่ไข่เหมือนนั่งพับเพียบนะ
พับเพียบอยู่มุมนี้นะ
พับเพียบ เป็นหมู่ไข่เป็นแม่นะแต่แต่เฮาก็บ่ฮู้เนาะแต่เฮาเห็นเนาะ
ครับ ครับผม
เห็นว่าอันนั้นตัวที่เฮาเห็นก็มีชัดเจน
สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านนะครับวันนี้เราเดินทางมาอยู่ที่บ้านปรัดนะครับอำเภอปราสาทนะครับ นะครับเด็กนี่ข่าวว่าแม่ตะเคียนมองนี้นะครับผมเคยให้โชคนะครับมาหลายเที่ยหลายครั้งนะครับเมื่อนี้ก็เลยมีโอกาสเดินทางมาขอโชคขอพร อู้แม่ตะเคียนจะได้โตใหญ่เถอะ จานมืด
สาธุเด้อแม่ตะเคียนเอ้ยลูกสร้างลูกมามาแต่พุละ ตั้งไฟชุมพลบุรีพุละมาขอโศกขอลาบน้ำโปรดภายลูกหลานเด้อลูกสร้างลูกมาสาธุเด้อ
นะครับอาจารย์มืดนะครับเด้อมื้อนี้สิมาขอแม่ตะเคียน
ว่าไง
อู้ตอใหญ่คักไงนี่
เก่าแก่หลายปีเลยเนาะเนาะ พันปีเลยบ่คิดว่า
น่าจะเลยกว่านั้นอยู่
เออหลายพัน
ปาดนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวไปเมืองกันได้ครับเด้อให้อาจารย์มืดเป็นผู้ บอกผู้กล่าวผู้ขอ
เอาเป็นพอ
อาจารย์สามโมงไหนอาจารย์
มาส้มแปรเด้อ
สนัย โอ้นะครับมามา
ถูก
ท่านได้เข้ามาแล้วนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้ออุกยังมีไหโบราณนำ อาจารย์
เอา
ปาดนะครับท่านผู้ชม ไหเก่าไหแก่ไหโบราณเลยตัวนี้บุมีคนมาจุดธูปน้ำ เห็นได้ดิ โอ้มีพี่น้องเพิ่นเคยมาจุดธูปขอน้ำพี่น้อง
แม่ดู
เก้าเจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ด เอาแคปหน้าจอไว้แคปไว้เด้อครับพี่น้อง แคปหน้าจอแคปไว้ครับผม ไปเดี๋ยวทำพิธีขอกันครับ
สาธุเด้อมาจุด
นะครับเดี๋ยวรอเบิ่งน้ำกันเด้อนะครับอาจารย์มืดเพิ่นสิให้ตัวใด โอ้มีชุดไทยชุดหยังขึ้นมาผมว่าตอนนี้บอกยังไงเลยครับแสดงว่าเคยให้โชคกันมาหลายเที่ยหลายงวดแล้ว
ถูกเลยครับ
นะครับได้ยินข่าวมาเอ็มก็ตามมาให้นะครับอยู่ที่บ้านปรัดนะครับตำบลหนองไงเนาะ นะครับอำเภอปราสาทนะครับถ้าจำบ่ผิดเด้อพี่น้อง พาส่องช่วงที่ก่อนที่อาจารย์มืดเพิ่นจะทำพิธี
ขอเด้อครับถูกเทียนบ่มีขอจะถูก
โอ้พี่น้องส่องเบิ่งดีๆเด้อนะครับใน ไหโบราณไหเก่าไหแก่ไหขึ้นพร้อมกันนี่แหละครับ
เออแม่เอ้ยอย่าถือสมถือสาลูกหลานเด้อลูกหลานบ่มีเทียน ขอจะสร้างลูกมามาแต่ตั้งชุมพลบุรี ขอโศกขอลาบนำ ปลดภัยลูกสร้างลูกมาโอ้ ไปก็บ่มีอีกผู้นี้ มาขอโศกลาบนำให้อยู่ดีมีแห้ง ปลดภัยลูกหลานแน่สร้างลูกมามาแต่พูนฟังชุมพลพุ่น ฟังเพื่อพยักพุ่น สาธุ โชคให้ลาบแน่เด้อสาธุเด้อแม่เอ้ยคนเจ้าส้มส้ม
เดินทางมาไกลเติบได้เนาะ
เอาสาธุเด้ออยู่บนตรา เอาบนนี่บ่แม่สิให้บนใดน้อ
เอา
ลูกหลานขอบนนี่เด้อแม่เด้อ นี่แหละใกล้ๆแม่นี่ล่ะให้โชคให้มัน
นะครับ
อืม เอาสาธุเด้อโบราณ สาธุเด้อแม่เอ้ยโปรดภัยลูกสร้างลูกมาแน่ มาแต่สุรินทร์พุ่นละฟังชุมพลบุรีละ เออสมจีเด้อแม่เอ้ยคนเจ้าซุ่ม บ้านเรา ละ อยากรอนะบ้านหมู่เจ อืม คอยเรา รางวัลที่หนึ่งโดยเจเด้อ อืม เคยเนาะ เอาสาธุเด้อคุณแม่เอ้ย เจ้ามือยามือกรอ มือรัว ง่ายง่ายมาซุ่มแม่บัน ใบตูตรงตรงเลยเด้อบาทเด้อนี่ อ่าโอ้
เห็นตัวใดอาจารย์เดี๋ยว
ท่านพอเลยแม่บ่ท่านให้เลย
เดี๋ยวพาพี่น้องไปส่องด้วยครับเด้อไปส่องเมืองน้ำกัน
เอาซองเบิงซองเบิงก่อน ซองเบิงก่อน
พี่น้องส่องเมืองก่อนเอาแคปหน้าจอแคปไว้เลยเด้อครับผมแคปหน้าจอแคปไว้เลยนะครับสำหรับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ของเฮาท่านผู้ชมท่านใดนะครับเห็นนะครับเปิดหูเปิดตาเด้อแม่เด้อ อือคือสิเป็นอย่างตัวใดเนาะบัดทีนี้ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผม
นี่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 
ใช่ ตัวใด
แปดหรือห้านี่
คือหาชัดเนาะ
เออ
เนาะ
ว่าห้ากับแปดด้วยนี่
นี่
ห้า
หาบ่
ห้า
หา
หนึ่งห้าเลยครับนี่
นี่เนาะ นี่นี่เลขหนึ่งแม่นบ่อาจารย์นี่เลขห้า
แมน แมน
เอามึงดีๆครับพี่น้อง
เออหนึ่งห้า
เดี๋ยวคนนี้ดึงก็
หนึ่งกับห้าครับ
แคปหน้าจอแคปไว้ด้วยครับเด้อนะครับมึงมึงมุมนี้นะครับผมนะครับอาจารย์มือเป็นว่าเป็นเห็นหนึ่งหานะครับให้พี่น้องแคปหน้าจอเล่งไปมุมนี้
อ่า เออ
แล้วก็เลขสองเด้อนี่คือเลขสองบ่อยู่นี่
หนึ่งห้า
สองสี่กับแม่นนี่สี่สอง
มองหันข่อยอู้คนชิงลุก
เอามึงดีๆมาสี่มันครับอาจารย์
มองหันข่อยเห็นแม่ นี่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 แต่เบิ่งเห็นบ่จะเห็นคนนั่งบ่เห็นแม่ยิ่งนั่งบ่นี่
ครับ นี่นะ
นี่ล่ะ
โอ้
เห็นบ่นั่งพับเพียบเห็นบ่นี่
โอ้เป็นคือคนนั่งเล่นแม่ปัญหาแล้ว
เออนี่ นี่
โอ
คนนั่งพับเพียบลงมานี่แล้วมาเบิ่งเลขตัวนี้เห็นบ่
้ผมยาวเลยตัวนี้
แนมมาตัวนี้เด้อบัดนี้ที่เป็นหนึ่งหาเด้อนี่
ครับ ครับโอ้หนึ่งหาชัดเจนแห้งพี่น้อง
หนึ่งหา ชัดเจนเลยบัด
เลขหนึ่งเลขหาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผม
แต่ว่าตัวนี้เป็นเลขหยังเลขเก่าด้วยนี่ใส่นี่
ใส่ โซนี่บ่
เออเลขเก่าเก่าสี่แม่ลงมา
แต่ผมว่าเห็นเทิงๆนี่ก็คล้ายเลข
ไหน
เท่าพี่ไหม เนี่ยมึงก็คล้ายเลขสี่เลขสองอย่างที่เห็นที่แรกโอ้ยไปใส่จอยนะ
ลองมาทั้งๆนี่เบิ่งลองเบิ่ง
ครับขึ้นมาเทิงอีกเด้อพี่น้อง
ลองหาเห็นเลข
เห็นตัวไหนพี่น้อง มีบ่
บ่มีทั้งเทิงบ่มี
ถ้าเทิงบ่เห็น
บ่เห็นเลยเห็นแต่ตัวนี้ละชัดเจ๋วเลยนี่
อ่ะ เลื่อนลงมาข้างล่างเด้อพี่น้องเฮานะครับผมมึงดีๆมันจะชัดครับ
นี่นี่นี่ หนึ่งห้า
สิบห้ากับว่าคักๆตัวเลยครับผม
ขึ้นเต็มเลยเลย
โอ้นี่ไหมครับแนมโดยสายตาได้ครับนี่แนมมือเผื่อนี่ขึ้นหนึ่ง แล้วก็ค่ายเลขห้านะครับเหมือนเลขหนึ่งเลขห้าหรือท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะครับเอมินขออนุญาตเด้อนะครับอู้เดี๋ยวรถเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาห้อง อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเอียงนะครับเอียงมาฝั่งซ้ายนะครับผมนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับผม นะครับขออนุญาตเอียงมาฝั่งขวา อ่ามุมมุมมุมฝั่งขวา
นี่เห็นบ่ เห็นบ่
ครับ
คนนั่งเห็นบ่นี่คนนั่งจะจะเลย
โอ้คือคนหนังเลย ครับผม
นั่งพับเพียบเห็นขาสองขาบน
โอ้ นะครับขออนุญาตลงมาข้างล่างนะครับผมอ่าข้างล่างเด้อมุมใต้ แคปหน้าจอแคปได้เลยนะครับ แล้วก็มุมบน อ่านะครับให้พี่น้องเขาแคปมึง สดๆเลยนะครับแต่ที่แน่ๆได้แล้วนะครับสิบห้านะครับผมนะครับสิบห้าแน่นอนนะครับวงกลมนี้เลย
หาตัวเดียวเลย
นี่นะครับผมเห็นเลยครับหนึ่งกับห้าหรือท่านผู้ชมเห็นต่างอย่างไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยแต่เลขห้านี่ชัดมากเลยนะครับอ่านะครับเดี๋ยวให้อาจารย์เหมือนมาสรุปอาจารย์เหมือนเห็นตัวใดครับเมื่อกี้
เห็นหนึ่งหาตรงๆเลย
เห็นหนึ่งหาชัดๆเลย
หนึ่งหาแต่ว่าข้างล่างมันมีเก้านำตัวหนึ่ง
มีเก้าเก้าหนึ่งห้า
เนาหนึ่งห้าแต่ว่าบัดนี้เฮาแนมไปจะเห็น
อ่าพี่น้องจด ครับ
คือไข่ไข่มันยิ่งนั่งพับเพียบนะ
พับเพียบอยู่มุมนี้นะ
พับเพียบอยู่มุมใต้เลขหนึ่งหานะ
นี่นี่นี่หัวเพิ่นบ่นี่
เออนั่นละนั่นละ
นี่นางพับอยู่นี่
แล้วมีสบายเห็นสบายบ่
นี่สบาย นี่นี่เพิ่นนบ
สบายลงมานี่ขาลงมาเห็นบ่
นี่มือมือเพิ่นบ่นี่
แมนนั่งมือนั่งนบจังซี่นะ
นางมือนางนบโอ้นี่ครับนี่ครับวงนี้ด้วยครับในในส่วนวงนี้นี่ก็เลขสิบห้าอยู่นี่
นั่นล่ะ ครับ
อ่าจะได้ก็เป็น
เป็นสบายนะคล้ายๆสบายออกมาแล้วก็นั่งพับเพียบนบมือสินะแล้วข้างเทิงเขาจะเห็นเป็นเลขหนึ่งกับเลขห้าติดกันแต่เขาแนมลงมาไปข้างใต้สุดมันจะมีเลขเก้า
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ
เลขเก้าโตต่ำสุดกว่าหมู่ได้ห่าง
ครับ
ห่างจากหนึ่งห้าเลย
ครับอืม
แต่ว่าเห็นในยิ่งเห็นนางพับเพียบนี่เห็นชัดแห้งเลยเลยเป็นนบมือสิละ
อืม
แล้วมือคล้ายๆเป็นแม่นะแต่แต่เฮากับว่าหูเนาะแต่เฮาเห็นเนาะ
ครับ ครับผม
เห็นนะอะไรตัวที่เฮาเห็นก็มีชัดแจ๋วที่สุดก็คือ เลขหนึ่งก็หาติดกันเลย
โอ
นั่นแหละเห็นกันเลย
้
เบิ่งโตนี่ใหญ่แห้งเลยเฮาบ่เคยเห็นแม่ตะเคียนโตใหญ่ปานนี้
ครับผมพอด เพิ่นก็สิขึ้นมาโดนเติบแล้วเนาะ
แม่นใหญ่แห้งอีหลี
ครับ
เฮาก็ไปมาหลายวัดหลายบ้านเนาะ
ครับ
กำลังมาเห็นนี่แหละ
มีคนหลงร้อยการขอการขอโศกอยู่
โอ้เห็นนี่เด้ห้อยเพิ่นขอนี่เด้
นี่เพิ่นขอไว้เพิ่นจุดธูปไว้เด้อพี่น้องนะครับห้อยเพิ่น
นี่เด้จุดถูกไว้
จุดธูปไว้
นี่เด้ ห้อยเพิ่น
ตัวเก่าที่เพิ่นจุดธูปไว้น่าจะเป็นของงวดนี้แหละครับที่เพิ่นจุดธูปไว้
ครับนี่
นะครับ พี่น้องก็ลองแคปหน้าจอไปเมืองนะครับอาจารย์มือเห็นเก้าหนึ่งห้าแต่อยู่เห็นเก้าเจ็ดเจ็ด
ครับ
นะครับจะได้ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่างวดหน้าดีไม่แห้งเพิ่นเขาจะได้อีกเขาก็มาตามให้เด้อนะครับพิมพ์ได้เลยนะครับขึ้นมาดนแล้วบ่ครับ
โอ้โดนแล้ว ห้าหกปีมั้งนี่
อืมเพิ่นซื้อแม่อหย่างครับตามที่ซื้อเพิ่น
เขา
โอ้ไม่มีคนเคยมาทรงเลยบ่
ครับ
โอ้แต่มีคนเคยให้โชคอยู่
มีอยู่มีอยู่เขาถึงนะเขาเงินเอาเงินมาถวายนั่น
โอ้ได้ถวายได้สร้าง
ไปถวายกับหลวงพ่อนะไปแล้วก็กับหลวงพ่อนั่นมีคนถือ
อืม
มีแต่คนบ้านใกล้นะมาถึงเขามา
โอ้
ซื้ออะไรซื้อมาฝากอะไร
ชุดไทย ซื้อน้ำเปล่าน้ำแดง
ครับ
ขึ้นมาประมาณห้าหกปีแล้วเนาะ
โอ้มันก็
โนตราเออ คือบ้านที่บ้านตรา
เต้เยี่ยมมปีหน้าเต้หนูยงติดง่ายนะ
มันจะง่าย
อืม
อืมหลาย
เมนโนโซ
หยุดน้องไง
ปี
เมนโนโซยิ่งดิ
เต้เต้เต้มา
โอ้ตอนนี้บ้านเพิ่นอยู่บ่ถวายเบิด
ครับครับ
อืม
ดูถ้าเกิดจองมโนแน่บ่
เออหน่อยแสนโมลังแสน้
อ๋อ โอ นี่
อืม
ตาบอกว่าได้มาที่อื่นแต่ว่าตาบอกว่านี่อยากมาอยู่วัดนี้ใช่ไหมตา
อืม
ครับครับแน่นอนแล้วเขาก็ถวายมาอยู่วัดนี่แหละ
ครับอ๋อ อ๋ออยากมาอยู่วัด
อ๋อ หมายถึงว่าไปเจอที่อื่นแต่ว่าเชิญมาอยู่ที่นี่
ครับ
มาสั่งมาวัดนะครับ
เขามาอยู่วัดนี่เขามา ครับไปถ่ายรูปเอาไป
ครับผมขอบคุณตาหลายๆครับขอบคุณตาครับ จุกระครับตา